สวัสดีค่ะ Songkhla1 Station กับช่วงข่าวรอบวัน วันนี้อยู่กับดิฉันค่ะ ฮัสมาหนุนนันท์ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งของเรามีกิจกรรมมากมายหลายกิจกรรมด้วยกันค่ะ ค่ะเรามาดูที่กิจกรรมแรกกันเลยนะคะ วันนี้เวลา เก้านาฬิกา นายประสิทธิ์หนูกุ้งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง จัดประชุมเพื่อพัฒนาศักยภาพการบริหารการจัดการศึกษาผ่านระบบออนไลน์ Google Meet ติดตามการจัดการเรียนการสอนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า การสร้างการรับรู้เรื่องการฉีดวัคซีนป้องกันโรคร้ายดังกล่าว รวมทั้งแจ้งข่าวสารเร่งด่วนเพื่อทราบและปฏิบัติให้เป็นแนวเดียวกัน วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางขวัญตาประสานสงฆ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เปิดกิจกรรมดำนา เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชน ณ โคกหนองนาโมเดล ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยมีผู้ร่วมกิจกรรมเป็นจิตอาสาในสังกัด ทั้งนี้มีการปฏิบัติตามมาตรการ ภายใต้คำสั่งในช่วงการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นางดนัยวรรณขุนปราบ ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศการจัดการศึกษา และนางสาวสุคนชูน้อย ศึกษานิเทศ ประชุมสัมมนา โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา ร่วมกับโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณราชวิทยาลัย นครศรีธรรมราชผ่านระบบ Zoom Meeting และในวันเดียวกันนะคะ เวลา สิบสาม นาฬิกา นางสาวมยุรีเนตรศิลานนท์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุมพัฒนาศักยภาพ ครูผู้สอนตามโครงการส่งเสริมโรงเรียนเป็นชุมชนแห่งการเรียนรู้ School at Learning Community ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมเป็นศึกษานิเทศผู้รับผิดชอบ โรงเรียนในเมือง โรงเรียนวัดเถนแก้ว โรงเรียนบ้านน้ำกระจาย ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ เธอคนนี้ได้กลับมาอีกครั้งค่ะ จะเป็นใครไปดูกันค่ะ นางสาวไทยศิกัญญาเบญติยานนท์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ่อทรายเจริญธรรม เข้ามอบไมค์ไวเลสสำหรับใช้ถ่ายรายการ Songkhla1 Station โดยมีนางขวัญตาประสานสงฆ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งเป็นผู้รับมอบค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข่าวรอบวันในวันนี้สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ สาระดีๆ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งของเราสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ